มาดูพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้ครับ เสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์กำลังจะขึ้นเลย ว้าว หมุนแต่ดัง ส่วนใหญ่ก็เป็นที่บูชแกน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนบูชแกนนะครับ บูชแกนเราก็ทำได้ ถ้าผมทำเกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ ผมจะถอดชุดหัวนี้ออกมา ถอดชุดมอเตอร์ออกมาจากฐานขาเลยนะครับ ทั้งนี้เพื่อมันจะทำได้ง่ายนะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย สูตรของผมคือ safety motor นะครับ เราจะถอด ชุดตัวมอเตอร์นี้ออกมา แกะฐานเสร็จแล้วก็ ถอด ฝาปิดด้านล่างนี้ออกนะ มีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ถอดออกมาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น ที่รัดสายไว้ ตรงสวิตช์นะครับ เราถ่ายรูปไว้ก็ได้ นะหรือจะตัดก็ได้นะสำหรับผมผมจะตัดเลยนะครับ ตัดให้เหลือปลายสายไว้หน่อยหนึ่งว่าเวลาเราบัดกรีเราก็ต้องปอกอีกทีหนึ่งนะครับ สีขาวนี่ตัดเลย คลายตัวนี้ออกนะครับ ตัวล็อกเฟืองสายเนี่ย พอตัวล็อกเฟืองสายเสร็จปุ๊บ เราถอดสายตัวนี้แล้วนะแล้วก็ ดึงแยกออกจากกันได้ ตรงนี้มันจะมีลูกปืนอยู่นะครับ ระวังอย่าให้หายนะลูกปืนตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราถอดออกมาแบบนี้เนี่ย ก็อย่าไปยกตัวนี้ออกนะ ถ้ายกออกมันจะมีลูกปืนกับสปริงอยู่ มอเตอร์มันจะมีคราบน้ำมันเยอะนะ เราผ้ารอง เพื่อ กันไปด้วยนะครับกันคราบมันจะไปติดที่โต๊ะที่ทำงานเรา อันนี้คือเจ้าของเครื่องเขาทำเองนะครับ ลักษณะแกน ถ้าโยกนี่ก็โยกได้เลยนะครับ เห็นนะ มันขยับแนวข้างเนี่ยนะแสดงว่าบูทมันหลวมแล้วก็แกนน่าจะเสียด้วยนะ ก็เปลี่ยนบูทกับแกนนะครับ ก็ต้องถอดชุดเฟืองสายนี้ออกแล้วก็ถอดตัวมอเตอร์ออก อย่าลืม mark ไว้ด้วยนะครับ mark ตรงไหนก็ได้นะ mark ไว้ เราถอดแล้วก็ถอด capacitor นี้ออกก่อน เตรียมผ้าไว้เช็ดมือด้วยนะครับเพราะว่าคราบน้ำมันคราบอะไรนี่เยอะ ทำพัดลมนี่เลอะมากนะ บางคนถ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ขนอยู่ตรงนี้เต็มแหละนะครับ ขนหมาขนแมวขนสัตว์เลี้ยง เข้าเกาะอยู่ในนี้เต็มเลย แล้วก็ถอดชุดเฟืองสายออก เห็นไหมครับถ้ามอเตอร์ยังไม่เคยถอดเนี่ยนะครับมันจะแน่นนะมันจะแน่นถ้าเกิด เรากดไขควงไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้หัวน็อตเนี่ยเสียได้นะครับเรากดให้แน่นๆแล้วก็นะ กระตุกใช้ไขควงเนี่ยกระตุก ไขควงไฟฟ้ากระตุกมันค้อนตอกนะครับ กดแน่นๆนะครับแล้วก็ ออกยากนะครับต้องกระตุกหลายที ถอดออกมาปุ๊บนะเราก็ดูหน่อย มันก็จะเห็นว่าโอ้โหเฟืองสายมันนี่ดำดำนะครับคราบเกาะดำคราบน้ำมันนะ ทำพัดลมนี่ดำนะครับเอาสลักตัวนี้ออกก่อนใช้คีมตัดตัวใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาคีมตัดตัวใหญ่นะ บีบแน่นๆแล้วก็บิด บีบแน่นๆแล้วก็บิดบิดขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะดึงขึ้นมา ออกแล้ว มือจับมอเตอร์ดีๆนะครับแล้วก็น็อตมันจะชอบเสียนะครับก็คือหัวน็อตเนี่ย หัวน็อตสี่แฉกเนี่ย ถ้าเกิดเรากดไม่แน่นพอนะครับมันจะรูดนะดูนะครับ กดให้แน่นนะครับนี่เอาละ ถ้ากดไม่แน่นปุ๊บ ถ้ามันรูดมันหลุดออกมาเนี่ย หัวน็อตเราจะเสียได้กดให้แน่นๆนะ ตัวนี้ก็จะมีฟิวนะครับฟิวรัดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เราก็ถอดออก ก็เอามือจับตรงนี้ถอดดึงออกมานะครับ ผ้าสักหลาดก็หมดนะ สักหลาดหมดแห้งหมดเลย อันนี้คือเจ้าของเครื่องเขาทำนะครับ เจ้าของเขาทำเขาหยอดน้ำมันไว้หยอดอะไรไว้เยอะแยะเต็มหมดเลยนะครับ แกนก็เป็นร่องนิดนึงนะครับ แกนเป็นร่องนิดนึงแต่ว่าถ้าเราทำให้ดีก็เปลี่ยนหมดเลยแหละ พัดลมฮาตาริขนาด 18 นิ้วนะครับตัวใหญ่นะ พัดแรงนะตัวนี้ มันก็ขีดไว้หน่อยนะครับ ขีด mark ทิศทางไว้สักหน่อย แล้วก็ ค่อยๆถอดออกมา ค่อยๆ อย่ากระชากเลยนะครับเอามือจับสายค่อยๆดัน ส่งออกมาด้วยนะครับ โอ้โหนะ เห็นหรือเปล่าครับเนี่ยมันบิดนะ cable tie มันรัดมันกรอบนะเอานิ้วมือกดไว้นะ เอานิ้วมือกดตรงนี้ไว้ คือถ้าเราดึงเลยเนี่ย ขาดแน่นอนนะเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่า สภาพของมอเตอร์มันเป็นยังไงบ้าง พอเราค่อยๆถอดออกมาปุ๊บเราก็จะเห็น นะ เนี่ยมันกรอบนะครับ กรอบหักขาดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้อง เอา cable tie อันใหม่มารัดไว้ก่อนไม่งั้นมันจะดีดนะครับ ถ้ามันดีดขึ้นมาปุ๊บ ขดลวดทองแดงมัน หลุดขาดออกมาเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่ เรา cable tie รัดไว้ กันมันขยับ หรือกันมือเราไปโดนสายแล้วมันเกิดแรงดึงแรงกระชาก นี่แหละ โอเคนะครับ เรียบร้อย อันนี้เป็น ชุดด้านหน้าของตัวมอเตอร์นะครับ เราจะถอด แผ่นเหล็กล็อกมอเตอร์ตรงนี้ออก ดูสภาพนะ สภาพบูทกับผ้าซับน้ำมันนี่หมดสภาพเลย ถ้าเราไม่ผ้ารองเนี่ยเลอะมากนะครับเป็นคราบน้ำมัน เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับบูทหน้า บูทหน้าบูทหลัง เนี่ยเขาจะตีเหล็กนะ ตีเหล็กบีบมาปิดไว้นะ เนี่ยครับเขาตีเหล็กบีบมาปิดไว้นะ รอบเลย แล้วก็ เนี่ยอันนี้แห้ง เดี๋ยวเปลี่ยนบูทแกนด้วยเลยนะครับแกนด้วยแล้วก็บูท หน้าหลัง บูท2ตัว แล้วก็ใส่ผ้าซับน้ำมันที่มันเลอะนะครับ กระจายไปหมดแล้ว mark ระยะนะครับ mark ระยะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนแกนถอดแกนออกเวลาเราได้แกนใหม่เราก็จะเอามาใส่ก็ต้องได้ระยะตามนี้นะอันนี้ลูกทุ่งนะ อันนี้เราเปลี่ยนแกนแล้วนะครับแล้วก็ ตอกเข้าไปก็ดูระยะนะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ปากกา mark ไว้นะ เนี่ยตรงนี้ก็ให้มันได้ ก็ไม่ถึง 100% นะครับให้คร่าวๆนะ อาจจะต้องเคาะเข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งโป๊กหนึ่งนะป๊อกเดียว แจ๋วนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับนี่เราจะใส่บูทเข้าไปตามด้วยสักหลาดน่าจะ น้อยไปหน่อย นี่ครับใส่บูทตามด้วยสักหลาดแล้วก็ ฝาปิดตรงนี้นะ ท่อประปานะครับก็อยู่ที่เราจะใส่นะครับเราก็ต้องเลือกมุม นะ ป๊อกเบาๆนะครับ แล้วก็ดูว่าผลงานเป็นยังไง ไล่ไปเรื่อยนะครับอยู่ที่น้ำหนักมือนะ ที่ค้อนด้วยถ้าค้อนดีก็ตีดี ระวัง บล็อกมันแตกด้วยนะครับ แน่นเลย อันนี้เราหยอดน้ำมันไปแล้วนะครับหยอดน้ำมันเข้าไปทั้ง อันนี้ข้างหน้าอันนี้ด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เปลี่ยนบูทเรียบร้อย นะ หยอดน้ำมันเรียบร้อย ตัวมอเตอร์นะครับ เก็บรายละเอียดนิดนึง โอเคแล้วมั้ง ก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับให้ขยับได้ มันยาวจัง ฮาตาริ กดลวดก็จะออกข้างหน้านะครับ สอด อันนี้คือทิศทางที่เรา mark ไว้นะครับแล้วก็หัน มอเตอร์ก็จะอยู่แนวนี้นะ ก็จะอยู่แนวนี้นะ นี่ก็คือสายไฟออกข้างหน้า mark ที่เรา mark ไว้นะครับ mark ทิศทางเฉยๆนะครับ เป็นไงเอ่ย ประมาณนี้นะ ใส่แกนที่เราเปลี่ยน แกนก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ข้างหน้าข้างหลังถูกต้อง แล้วก็ดูระยะโอ้โห น่าจะสวยงาม แล้วก็ใส่ปิดฝาหลังเข้าไป ฝาหลังเราก็ mark ไว้แล้วนะครับ ฝาหลังทิศทางเราก็ mark ไว้แล้ว ทิศทาง mark เรียบร้อยใส่แล้วตรงนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าฝืดก็คลายออกมาใหม่นะครับ แล้วค่อยตั้งให้มันฉาก แล้วก็กดเบาๆเนี่ย กดไม่ถึงกดสวิตช์นะกดเบาๆนี่คือกดสวิตช์ ไม่ใช่ดันเบาๆนะครับอันนี้ก็แค่ให้มันเข้าร่องเฉยๆนะ ถ้ามันตรงมันจะวิ่งเข้าไปเลย เกลียวน็อตเราก็จะไม่ค่อยเสีย ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็ ขยับขยับ บีบไว้ขยับขยับหน่อย ตั้งให้ฉากแล้วก็ หมุนกดสวิตช์ ถ้ารูน็อตมันตรงมันก็จะไหลเข้าไปเลย ขยับขยับตั้งฉากให้ได้แล้วก็ค่อยๆกดสวิตช์ ปี๊ด แน่ แน่นไหม นี่เราใส่สายมอเตอร์เข้ามาแล้วนะครับ นี่ประกอบเรียบร้อย ใส่เรียบร้อย สายร้อยลงมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ เวลาเราร้อยสายเข้ามาเราก็ต้องพันปลายสายไม่งั้นร้อยไม่ได้นะครับ พันปลายสายไว้แล้วก็ยัดลงมา แล้วก็บัดกรี นี่แหละตามสายที่เราตัดไว้เนี่ย เราก็บัดกรีตะกั่วใส่สายอย่างนี้นะครับ บัดกรีตะกั่วใส่ปลายสาย แดงก็เข้าแดง แดงน้ำตาลดำ ทีนี้เราก็ใส่ท่อหด เนี่ยคนมีไฟนี่ดีนะ ไม่น้ำมันนะ
เติมน้ำเหรอ
เรียบร้อยครับ จำเลย เราเทสดูก็ได้นะตอนนี้ก็เทสดูได้แล้ว
เปิดใช่ไหม
เรียบร้อย
เปิดเลยเปิดเลย
เรียบร้อย
ผมไม่มีเสียงสักแอะ
ชิง โอ้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะพัดลมตัวเนี้ย โอเค เรียบร้อยนิ่งกิ๊ก